หนัง
ไอ ไอไอ
พาน้องแฮมมาดูต้น
อะไร คริสต์มาส
คริสต์มาส ใช่ไหมลูกต้นอะไรนะ
ตัวคริสต์มาส
โอ้โห
งานเขาไปเลยไปถ่ายช่วงกลางแน่อันใหญ่
เบลเลอร์เลยมาดิลูกมามาแฮมแฮมพาเข้าไปดูหน่อยลูก ไปเข้าไปดูแฮมพาเข้าไปดูหน่อยเร็วๆ ไปเดินแฮมเดินเข้าไปเดี๋ยวแม่ตามไปไปสิไม่เป็นไรลูกไปเดินเข้าไป
มันมีที่
โอ้สวยจังเลย
แม่ตัวใหญ่
นู่นเดินตรงโน้นด้วยลูก อ่าแฮมมายืนตรงนี้หน่อย
แม่ไดโนเสาร์มีทรายด้วย
แฮมนั่งตรงนี้
แม่ขอกินน้ำหน่อย กินน้ำ
หิวน้ำเหรอลูก
อืม
สวย
แม่ นี่ตัวอะไร
แฮมว่าตัวอะไรอะลูก
ตัว
หนูว่าตัวอะไรลูก
ตัวคริสต์มาส
ตัวคริสต์มาส ตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วย
อ๋อคืออะไร
ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อเลย
เล่นได้ไหม
ไม่ได้ลูกขึ้นไม่ได้ลูกไดโนเสาร์ปิดแล้วลูกปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรอ จะทำเดี๋ยวมาเล่นใหม่เหรอ
ครับปิดแล้วลูกปิด
อุ้ยแม่ ไม่ใช่มันคือลูกบอลไดโนเสาร์
เหรอลูกโอ้
เออ
มันคือลูกโป่งไดโนเสาร์
อันนับได้ด้วย
แฮมตรงนี้ด้วยนี่แฮมตรงนี้ด้วยนั่งนั่งตรงนี้ด้วยลูกนั่งตรงนี้ด้วย
หนูได้ถ่ายข้างในยัง
ยัง
อ้าว
อ่ะนั่งนั่งนั่งลูกนั่งนั่ง สวัสดีครับ น้องแฮม Family ครับ ใช่ไหมลูก
ใช่มาถ่ายคลิปว่า ต้นใหญ่มาก
มาเนี่ย มาถ่ายข้างใน
สวย อุโมงค์ไฟนะเนี่ย โอ้โห สวย อุโมงค์ไฟ อุโมงค์อุโมงค์ไฟเนี่ยแฮม
แม่ อันนี้ของเล่นน่ะ ของเล่นเนี่ย
อุโมงค์ไฟเดินเล่นไม่ได้ลูก
โรงเรียน
ปิดแล้ว อุโมงค์ไฟ
โน
เดินอีกรอบนึงไหม ไปพี่ออยเดินคู่กับพี่ออยไป เดินคู่กับพี่ออยไป เดิน แล้วเดินกลับมาแล้วเดินกลับมาลูก
ไว้เอาเอาไหม
แล้วเดินกลับมา
ยืนยืน
ไกลเกินย่างเข้าไปว่าเป็นที่เจ้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม เดินกลับมา เอ อุโมงค์ไฟ
ตรงไทยของน้องเอาเอาไปยืนไปแป๊บนึง
อุโมงค์ไฟ อุโมงค์ไฟ สวยมาก เย้ อุโมงค์ไฟ
โอเค
ต้นใหญ่
นี่อย่างอุบัติเหตุเอาพอแล้วมา
ไปเรากลับบ้าน
ไปกลับบ้านได้แล้วไป
ไป กลับบ้าน บอกนี้
ไปไปมามา
น้องหมูแฮมกลับบ้านก่อนนะครับ
กลับบ้านแล้วครับ ตอนสนุกค่อยมาเล่นใหม่
เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ